สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ ตอนนี้ป้าอรก็เตรียมหอมนะคะ เพื่อที่จะปลูก มาเด้อ มาเตรียมหัวหอมพ่อแม่พี่น้องซอยป้าอร ตัดหาง ตัดหัว สิปลูกมือแรงนี่แหละพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็ หกโมงแล้ว ได้เวลาซ้ำหอมแล้ว นี่นะคะ ตัดหัวตัดหางพ่อแม่พี่น้องเลย แล้วก็ไปซ้ำเลย เพราะป้าอรเตรียมแปลงไว้แล้ว ก่อนหน้านี้ก็ป้าอรกับ ตัดไปแล้วรอบนึงแล้วพ่อแม่พี่น้องมันบ่พอป้าอรก็เลยมาตัดใหม่อีกรอบสอง เดี๋ยวป้าอรจะพาคุณ เอฟ ซี ไปเบิ่งเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าซ้ำยังพันแล้วป้าอรก็เลยมาตัด ตัดไปแจมอีกพ่อแม่พี่น้อง เพื่อที่เสียมันเต็มแปลงพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวตามป้าอรมาเลยนะคะไปชำก่อนเนาะนี่ค่ะเพราะว่าค่ำมืดแล้ว หกโมงแล้วถ้าไม่พอเดี๋ยวค่อยมาตัดอีกนะคะตัดหางเนาะแล้วก็ตัดหัว ตามป้าอรมาเลยนะคะ นี่นะคะป้าอรชำ เพราะว่ายัง ยังไม่เต็มแปลง นี่นะคะเหลืออยู่ฝั่งนี้นะคะยังไม่ได้ชำเลย ป้าอรก็เลยไปตัดหัวตัดหางมา มาแต้มเนาะ มาแต้มมาชำนะคะมาเด้อมาเด้อมาช่วยป้าอรชำเด้อค่ะเด้อ แปลงเดิมนะคะแปลงเดิมเพราะว่าป้าอรก็ เพิ่งดึงออกนะคะดึงออกไปไปขายหมดแล้วผักหอมป้าอรก็ขุดนะคะขุดแล้วก็ ทำแปลงใหม่เนาะชำเลยนะคะ ก็คงไม่มีปัญหาอะไรนะคะคุณ เอฟ ซี นี่ค่ะหญ้ายังเขียวๆอยู่เลย ก็ไม่เป็นไรนะคะ ปลูกหอมปลูกง่ายมากๆเลย เด็กแรกเกิดก็ปลูกได้นะคะคุณ เอฟ ซี นี่ค่ะ ทำง่ายมากเลย มาเด้อมาเด้อมาช่วยป้าเด้อ ไม่มีอะไรเหนือความสามารถเราไปได้ ถ้าเราคิดจะทำนะคะ ง่ายนิดเดียว แต้มหอม ยามแลง เดี๋ยวข้ามอีกสักหน่อยเดี๋ยวจะแต้มมองไม่เห็น อะไรอะไรปลายอะไรก้นนะคะ ก็แต้มไปด้วยตัดไปด้วย ก็คงจะครบนะคะเนี่ยคงจะพอ มาเด้อค่ะเด้อ มาซอยกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง แต้มหอมยามแลง ไม่มีอะไรที่เราจะทำไม่ได้นะคะเนี่ย ง่ายมากๆเลย แต้มจังใดก็ขึ้นเบิดหอมนี่ ปลูกง่ายพ่อแม่พี่น้อง ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องเลยบ่เชื่อป้าอร ปลูกแล้วก็ เอา เอาแกบพ่อแม่พี่น้องแกบ แกบดำเนาะแกบแกบเน่าละเพิ่นห้องเออป้าอรก็เตรียมไปแล้ว ก็สิเอามาโรยหน้า โรยหน้าแล้วก็กดกบกบด้วยฟางพ่อแม่พี่น้องเออป้าอรก็เตรียมไปแล้วเนาะ ฟางป้าอรก็เตรียมไปเรียบร้อยแล้ว ก็ เร่ง เร่งแต้มให้มันแล้วย่านมันค่ำมันมืดพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวสิแนมบ่เห็นหง นี่ก็เป็นต้นสีดานะคะต้นฝรั่ง ก็ไม่เป็นไรนะคะไม่มีอุปสรรคนะคะไม่มีอุปสรรค นี่นะคะ ตอนก็ค่อยๆทำไปเนาะค่ะเนาะ ไม่เหนือความสามารถเราไปได้ ก็โอเคนะคะเดี๋ยวป้าอรขออนุญาตแต้มให้เสร็จก่อน ก็ขอบคุณนะคะดูคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะใกล้จะเสร็จแล้วนะคะเนี่ยค่ะ ก็บริเวณที่ป้าอรหว่านหัวหอมไว้นะก็จะเสร็จแล้วนะคะก็ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะสวัสดีค่ะ